บ้านอายเป็นตูบติดดิน ส่วนบ้านยุพินเป็นบังกะโล อายเดินเซซัดเซโซ น้องใส่เตียวในวาโก้ไอใส่เตียวโลกาแมวลอดบวง บ้านน้องกินแกงฮังเล ส่วนบ้านอายเพกินผักกาดจอ น้องนั่งรถสีจมอ่อน เป็นฟอร์ดฟอลคอน ส่วนอายต้องจอนขี่มอเตอร์คาร์ โอ้ยกลัวแล้วตายแล้วกลัวแล้วเจ้าข้ากลัวนักกลัวนากลัวเจ้าผักกาดเจ้าตื่นขึ้นมาสีม้อยไปกาดซื้อผักกาดมาจอใส่ส้มมะขามที่ฟักงองอ คาบเดียวคาบเดียวบ่ปอกินผักกาดจอจนต้อมใกล้ต้อมปอง ขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนมาต้องแต่งเปิดพ่อหม้อแกงเออผักกาดจอ อายไปแอวสาวบ้านเหนือสาวมักซาบะเขือกับผักกาดจอพออายไปแอวสาวบ้านใต้สาวมักแคบไข่กับผักกาดจอ น้องสาวหน้าขาวอลองช่องสมักน้ำพริกอ่องกับผักกาดจอ กึดไปเป็นดีไข่หุยกินยาหมูตุยกับผักกาดจอหนึ่งจอสองจอสามจอสี่จอห้าจอ หกจอเจ็ดจอปอก็นอผักกาดจอ
<laughs> ทำหน้า ทำหน้าผักกาดไปด้วย
น้ำลายดิค่ะ
ไปแล้วแม่ติดก็คอยแล้ว
ไอ้ ไปยอกเลย
อ่าลาแม่ แล้วนี่น้องไปเข้าหอเสร็จก็อยู่กับถึงตลอดเลย ใช่ใช่ใช่ ตานี้เลยบนโลก ตัว
อยู่ที่ตรงนี้
ใหญ่
เป็นไปรอบตัว
ใหญ่ดูดิ
นี่ใครเป็นผู้ใหญ่ใครเป็นเด็ก
หยุด อยู่ที่ตรงนี้ นึกว่าแสนสนุกเนี่ยแหละแม่ได้ยินว่าฉันฉัน
ค่ะไม่เนาะ
ไม่แม่ถึง เป็นไปรอบรอบตัว
แกงอื่นนั้นร้องง่ายหมดล้างมือนี่ร้องยาก
หยุด อยู่ที่ตรงนั้น แสนสนุก
ฟอร์มยังไง
เคร่งเครียดมากเลยค่ะ
มันทำข้อสอบ ไปเดี๋ยวคำ
ไป
ตัวตับตัวบุญเลย
อืม อืม หอมกันทั่วหน้าประชาชี
โอ้โห
ไอ้เท้ามั่งตายไป
ไกลหมายฉันมาแจมอะไรกันเนี่ย
ส่วนคนเนียนเหยียบเท้าลูก
ตายไปเท้ามั่งเท้ามั่งเท้า
คนเนียนเหยียบเท้ากับผักกาดไปทีหลัง
ได้เร็ว
เดี๋ยวพักการถึงช้าล่ะ
เอามาถึงจ้า
ฮะ
บางทีมันหึงไหม กับมันท่านาแบบเดี๋ยวเราหันหลังมันทำไมหึงจ้า กอดด้วยน้องกอดด้วยแล้ว งง เลยจะกัดก่อน
อืม
เอาก่อน
อืม
มันจะกอดทางไหนนี่ หันหน้าไปจง
นั่นไป เอามาให้ยายมา
วันนี้ไปก่อนเดี๋ยว
เอาไปแล้วไปแล้วจอดจอด
ไม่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 พอ
เข้ามา
เรียกบายบายยายก่อนมาเร็ว
แหมเท่จังเลยนะมีใส่เสื้อสองชั้นอะไรด้วย
นะห้อมตี
พี่แทง
วัย
นะตาย
พี่แทง
รุ่นนะ
ตาไปเลย
ห้องตา
อื
ห้องแก้มตาห้องตา
ม ได้ที่
ไม่ถึงไว้ตามดีที่นะ
เอาตามกันแน่ๆน้ำนะ ยังคนอยู่เลยไม่ฝืนแรงดี เอาบุญบ้ายบ่อยๆอะลูก
สวัสดีค่ะ
อ่า
อ้าวตา
เมียน้อย